เย็นนี้เรา เปลี่ยนสถานที่ทำวัดนะ จากเดิมที่เราทำวัดในศาลา หรือบางครั้งเราก็ทำวัดในโบสถ์ในวิหาร ตอนนี้เรา มาทำวัดบนหน้าผา หน้าผาแห่งนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือน ศาลา วิหารหรือโบสถ์ก็ได้นะ แต่เป็นโบสถ์ธรรมชาติเป็นวิหารธรรมชาติ ตรงจุดนี้เนี่ยเราจะได้ สัมผัสอย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติ ซึ่งอยู่รอบตัวเรานะ360 องศา ยิ่งข้างหน้าของเรานี่ก็เป็นภูเขาคือภูหลงนะ เราจะสัมผัสได้ถึงความงดงามของธรรมชาติ เป็นความงดงามแบบ ธรรมดาธรรมดา ไม่มีการปรุงแต่ง นะ ไม่มีการเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น นะที่จริง ฟ้าก็ยังเป็นฟ้าเดิมที่เรา เคยเห็นทุกวี่ทุกวัน เมฆก็เป็นเมฆ ก้อนเดิมๆนะที่เรา คล้ายๆกับที่เราได้เห็น ภูเขาที่อยู่ข้างหน้าเราก็ อาจจะไม่ต่างจากภูเขาที่เราเคยเห็น แต่เมื่อมาประกอบกันในขณะนี้เนี่ยมันก็เป็น ภาพวิวทิวทัศน์นะที่งดงาม ความงดงามธรรมชาติเนี่ยนะ มันไม่เพียงแต่ทำให้ จิตใจเราเกิดความรื่นรม นะ แต่ว่ามันสามารถจะกล่อมเกลาจิตใจของเราให้สงบ ได้ด้วย นะทิวทัศน์บางอย่างมันก็ชวนให้ตื่นตาตื่นใจ นะเพราะว่า มโหฬารยิ่งใหญ่ แต่ว่าธรรมชาติเบื้องหน้าเรา ก็ไม่ได้มโหฬารอะไรนะ เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้มานาน อาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างจากภัยธรรมชาติเช่นไฟ นะแต่โดยทั่วไปแล้วก็ เป็น ภูเขาธรรมดาธรรมดา แต่ว่า ก็สามารถที่จะส่งผลต่อจิตใจของเรา นะ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยนะไม่เพียงแต่สงบ แต่ว่ายังช่วย น้อมจิตของเราให้กลับมามองที่ตัวเราเองได้ด้วย ครูบาอาจารย์สมัยก่อนหรือว่า พระภิกษุสงฆ์นะตั้งแต่พุทธกาลเนี่ยท่านก็ นิยมจาริกมา บำเพ็ญเพียรนะ ในป่าท่ามกลางธรรมชาติ บางท่านก็ มา บำเพ็ญเพียรอยู่นะริมหน้าผา ในสมัยพุทธกาลก็มีพระรูปหนึ่งนะ พระเอกวิหาริยะเถระหรือเอกวิหารีเนี่ย ท่านได้ พรรณนาถึงความรู้สึกของท่าน คราวที่ท่านได้มาบำเพ็ญเพียร นะในบรรยากาศคล้ายๆแบบนี้แหละ นะอุทานเป็นคาถาซึ่ง ให้ความหมายที่ดีมากนะ ท่านอุทานว่ายามสายลมเย็นพลิ้วอ่อน กลิ่นอวนขจรไปทั่วทิศ ฉันนั่งสงบจิตณริมผา เพียงขจัดอวิชชาไปจากใจ เราจินตนาการนะ มีพระรูปหนึ่งนะ ท่านนั่งอยู่ริมผา ไร้ผู้คน ผาก็คล้ายๆ ผาที่เรานั่งนี่แหละ จิตใจท่าน สงบ นะ แล้วก็น้อมไปในทางที่จะ ขจัดอวิชชานะ ออกไปจากใจเพื่อเข้าถึงความพ้นทุกข์ งั้นถ้าเราได้มีโอกาสอย่างนี้บ้างนะอยู่คนเดียวปลีกวิเวกมา ก็คงจะมีใจน้อมไปในทางนั้นเหมือนกัน นะ คุณค่าของธรรมชาติเนี่ย นอกจากจะเป็น แหล่ง ให้ปัจจัยสี่กับเรา นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะดีกว่านั้นก็คือเป็นที่ที่ จะช่วยน้อมจิตใจของเรา ให้ได้มารู้จักกับธรรมชาติภายใน ได้มารู้จักตัวเอง ได้มาเห็นว่า ทางแห่งความพ้นทุกข์ที่แท้นี่ก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ตรงไหนที่มีอวิชชา เมื่อกำจัดอวิชชาไปนะ มันก็จะเกิด วิชา ตรงไหนที่มีความทุกข์ เมื่อเห็นเหตุแห่งทุกข์นะ ความดับทุกข์ก็จะปรากฏ และความสิ้นทุกข์อิสรภาพ อย่างแท้จริงก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา ความงดงามธรรมชาตินะ ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจ นะมีความสุขเพราะได้เสวยเวทนา ที่เป็นความยินดีเท่านั้นนะแต่ว่ายังสามารถที่จะน้อมนำใจของเราให้ได้พบกับธรรมะด้วย นะ เรามานั่งตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถจะเป็นโบสถ์สามารถจะเป็นวิหารนะ ให้กับเราได้ หากว่า เราได้น้อมกลับมาดูใจของเรา กลับมาเพ่งพินิจพิจารณา ความเป็นไปของกายและใจ หรืออย่างน้อยๆเริ่มต้นจากการที่เรามาน้อมใจให้สงบ นะ จุดนี้เราได้มาอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ นะ การใกล้ชิดธรรมชาติก็สามารถทำให้เราได้ใกล้ชิดธรรมะได้ด้วย นะ เพราะว่าธรรมะ กับธรรมชาตินี่ก็ เป็นอันเดียวกันนะ สมัยที่หลวงพ่อพุทธทาสยังมีชีวิตอยู่ เวลาใครไปกราบนะคารวะท่าน บางคนก็บอกว่าอยากจะฟังธรรมจากท่าน ท่านก็บอกว่าให้เข้าไปในป่า นะให้เข้าไปในป่าไปทำอะไรนะ ไปฟังเสียงต้นไม้ นะสอนธรรมะ ฟังก้อนหินสอนธรรมะนะ ต้นไม้ก้อนหินนี่ก็สอนธรรมะได้ ก็คล้ายๆกับที่เคยมีพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท้วงหลวงปู่มั่นว่าเนี่ย ท่านเนี่ยชอบจาริกธุดงค์ไปในป่า แล้วจะมีกัลยาณมิตรที่ไหนเนี่ยคอยแนะนำท่าน คอยตักเตือนท่าน จะไปแต่ผู้เดียวได้อย่างไร หลวงปู่มั่นก็บอกว่า ในป่านี่นะมีกัลยาณมิตรมากมาย นะไม่ว่าจะเป็นเสือไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็นงูนะนก ทั้งหมดนี้ล้วนแต่สอนธรรมะนะแม้กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าก็สอนธรรมะ ไม่ได้ขาดกัลยาณมิตรเลยนะ มีแต่ มิตรที่คอยเตือนให้เห็นความจริงของธรรมชาติเห็นความจริงของชีวิต ท่านเคยถึงกับพูดว่าเนี่ย สำหรับผู้มีปัญญาธรรมะมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า นะทุกหย่อมหญ้า หรือต้นไม้ทุกต้นนะ ป่าทุกหนแห่งเนี่ยก็อุดมไปด้วยธรรมะ จริงต้นไม้เนี่ยสอนธรรมะเราได้มากมายนะ ต้นไม้นี่ ตั้งแต่เล็ก ขณะที่เป็นต้นกล้า ก็ไม่ได้คิดจะเอาจากโลกนะ ไม่ได้เพียงแต่ดูดน้ำจากดิน หรือว่าดูดปุ๋ยจากดิน หรือว่า รับน้ำจากฟ้า แต่ว่ายังคายน้ำคืนสู่ฟ้า ยังทิ้งกิ่งทิ้งใบเพื่อกลับคืนไปเป็นปุ๋ย ให้กับดิน ต้นไม้นี่เรียกว่า ไม่ใช่แค่รับอย่างเดียวแต่ให้ด้วย นะ คนเราเนี่ยถ้ามีจิตใจคิดจะให้นะอย่างต้นไม้บ้าง ไม่เพียงแต่ทำให้โลกมีความสุขนะตัวเองก็มีความสุขด้วยเพราะว่าความทุกข์คนเราเนี่ย สาเหตุใหญ่ก็คือความคิดที่จะเอานะ จิตที่คิดจะเอาเนี่ยมันทำให้มีความทุกข์มาก เพราะว่าเอาเท่าไหร่ก็ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่า มันมีสิ่งที่ควรจะได้มากกว่านั้น แต่ถ้ามีจิตที่คิดจะให้นะ ไม่ว่ามีเท่าไหร่ก็พอ นะ พอสำหรับตัวเอง นะ ต้นไม้เนี่ยก็ยังสอนธรรมะได้อีกหลายอย่างนะ เวลาเราทิ้ง สิ่งขยะหรือสิ่งปฏิกูลลงไป โคนต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ไม่รังเกียจเลย ตรงกันข้ามนะสามารถที่จะเปลี่ยนขยะปฏิกูลนั้น ให้กลายเป็น ดอกไม้ที่หอมผลไม้ที่หวานนะฮะ ถ้าคนเราเนี่ยถ้าหากว่า มีความสามารถอย่างต้นไม้ ไม่ว่าเจอทุกข์ ไม่ว่าเจอ ความสูญเสียเจอความพลัดพรากเจอคำต่อว่าด่าทอ นะ เปลี่ยนให้กลายเป็นธรรมะ นะ เปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นสุขนะ เราก็จะสามารถที่จะเติบโต แล้วก็อยู่ในโลกนี้ได้ ไม่ใช่แค่อย่างผาสุกเท่านั้นนะแต่ยังสามารถเกื้อกูล ผู้คนแล้วก็สรรพชีวิตได้ที่เนี่ยต้นไม้เนี่ย นะ แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ย ในป่าเนี่ย เขาเจอไฟมา ปีแล้วปีเล่า นะ แต่ว่า เขาก็ยังอยู่ได้ แล้วก็อยู่ได้เหมือนเดิมด้วย ตรงข้ามกับ ป่าที่อยู่ข้างหน้าเรานะป่าภูหลงเนี่ยซึ่งเป็นป่าดิบแล้ง เวลาเขาเจอไฟเนี่ยนะ เขาจะสู้ไฟไม่ไหว เพราะต้นไม้ของเขาเนี่ยไม้เขาเป็นไม้เนื้ออ่อน เป็นแสนปีนะที่ไม่เคยเจอไฟเพราะว่า มันเป็นป่าเขตร้อนป่าดิบนะที่ไฟนี่เข้าไปแทบจะไม่ได้เลยเพราะมันชื้น เขาเจอไฟ ครั้งแรกนี่เขาก็จะล้มละล้มคลืนลงไปเลย เนื้อต้นไม้ก็ติดไฟง่าย แต่ว่าป่าเนี่ย ที่ภูหยวกเนี่ยเจอไฟ ครั้งแล้วครั้งเล่า นะแต่ว่า ก็ยังยืนต้นได้เพราะอะไรเพราะเปลือกเขาหนา เปลือกหนามากทำไมเปลือกหนา เพราะเจอไฟครั้งแล้วครั้งเล่า เจอไฟมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว เขาก็เลยสร้างนะเปลือกที่หนาทนไฟ ส่วนป่าภูหลงเนี่ยนะเขาไม่เคยเจอไฟมาเลยนะเพิ่งมาเจอไฟช่วง20ปี30ปี เนื้อเขาอ่อน เจอไฟก็ติด แล้วก็ลาม ไปถึงปลายและโคน สุดท้ายก็ล้มคลือลงมา ไอ้การที่ป่าที่นี่นะเจอไฟบ่อยๆนี่มันกลายเป็นดีนะ มันทำให้เขามีภูมิคุ้มกัน พัฒนาเปลือกที่หนา คนเราก็เหมือนกันนะถ้าว่าเราเจอทุกข์บ้างเนี่ย เราก็จะมีภูมิคุ้มกันความทุกข์ นะ เจอบ่อยๆนี่ก็อาจจะเป็นของดีก็ได้นะทำให้เรา สามารถจะ รับมือกับความทุกข์ได้ คนที่ไม่เคยเจอความทุกข์คนที่ไม่เคยเจอความยากลำบากนี่พอเจอเข้าไปทีเดียว นะก็เสียศูนย์นะ หรือว่า กลายกลุ้ม จนบางทีอาจถึงคิดฆ่าตัวตายก็ได้ ดังนั้นการที่เราเจอกับ ความทุกข์บ้างนะเจอความยากลำบากบ้าง ให้เรามองว่ามันก็เป็นข้อดีเหมือนกัน อย่างที่ต้นไม้ที่นี่เขาสอนเราว่าถ้าเจอบ่อยๆนะมันก็ทำให้เรากล้าแกร่งขึ้น และสามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ได้ ให้เราเรียนรู้จากธรรมชาตินะ ธรรมชาตินี่ไม่เพียงแต่ให้บรรยากาศที่สงบ เป็นถิ่นรมณี ที่ช่วยทำให้ใจเราเกิดความสงัดนะ แต่ตัวธรรมชาติเองก็ยังสอนทำให้กับเราได้ นะ และ ธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งนะที่สอนทำได้ดีมากนะ ก็คือดอกบัวนะ ดอกบัวนี่เป็น อุปกรณ์สอนธรรมให้กับ ผู้คนมากมายได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ บางท่านก็พิจารณาดอกบัวที่สวยงาม แล้วก็เห็นมันร่วงโรย ท่านเห็นอนิจจังนะจากดอกบัวที่ร่วงโรย จนกระทั่ง เกิดปัญญานะเข้าใจพระไตรลักษณ์ นะ จิตหลุดพ้นจากกิเลสได้ แต่ว่าบัวเนี่ยนะ สามารถจะสอนธรรมเราได้มากกว่านั้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า ดอกบัวเนี่ย เกิดในน้ำ นะ เจริญในน้ำ แต่ว่าโตพ้นน้ำ เราตถาคตเนี่ยก็เช่นกันนะ เกิดในโลกนะ เติบโตในโลกนะแต่ว่าอยู่เหนือโลกนะ ตัวเนี่ยอยู่ในโลกนะแต่จิตท่านอยู่เหนือโลกนะ เวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเราจะรู้สึก ผ่อนคลาย สดชื่นนะ เพราะอะไรนะเพราะว่าเราอยู่บนที่สูง นะ การอยู่บนที่สูงเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกสบายผ่อนคลาย แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่แค่ตัวเราอยู่บนที่สูงนะแต่ว่าใจเราก็สูงด้วย นะ มันจะยิ่ง เป็นสุขนะสงบ แล้วก็โปร่งเบามากขึ้น นะ คนเราเนี่ย จิตของเราสามารถจะ ยกขึ้นสูงได้นะ เพราะอะไรเพราะธรรมะ ธรรมะเนี่ยช่วยยกใจของเราให้ขึ้นสูง นะ สูงจนเรียกว่าอยู่เหนือโลกนะเหนือโลกในที่นี้เนี่ยหมายถึงเหนือโลกธรรม โลกธรรมนี่ก็ มีตั้งแต่ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ นะ สรรเสริญนินทา สุขและทุกข์คนส่วนใหญ่ก็ปรารถนาโลกธรรมฝ่ายบวก แต่พอเจอโลกธรรมฝ่ายลบ ก็ ตีอกชกหัว คร่ำครวญ คับแค้นใจ อันนี้เรียกว่า ใจเนี่ยยังอยู่ในโลกนะ แต่ใจของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่เหนือโลกได้ก็คือว่าไม่ว่าจะเจอความสูญเสียพลัดพรากเนี่ย ใจเราก็ยังเป็นปกติ นะ ก็ยังผ่องใสเบิกบาน อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับดอกบัวนะที่มัน อยู่เหนือน้ำนะ ไม่ใช่แค่อยู่เหนือน้ำเดียวนะ เวลาน้ำมา น้ำไม่สามารถจะแปดเปื้อนดอกบัวได้ นะ ดอกบัวก็ยังสวยยังงาม น้ำไม่สามารถจะแปดเปื้อนได้ จิตใจของเราเนี่ยนะ ก็สามารถจะทำอย่างนั้นได้นะความทุกข์ไม่สามารถจะ มา ครอบงำ เพราะว่ากิเลสเนี่ยไม่สามารถที่จะ มารบกวนรังควานได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสภาวะที่จิตอยู่เหนือโลกและที่เหนือโลกได้เพราะว่าอาศัยธรรมะ และธรรมะที่ จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะ ส่วนหนึ่งก็อาศัยจากการพิจารณา นะจากความเป็นจริงของชีวิต นะ และพิจารณาไม่ใช่พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แต่ยังน้อมเข้ามาสู่ใจของเราและได้เห็นว่า ไอ้ความทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งที่กระทบ จากภายนอก เกิดจากเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่าเกิดจากความยึดติดถือมั่น ในสิ่งต่างๆเป็นเพราะเรายึดติดสิ่งต่างๆว่าอยากให้คงที่ อยากให้เป็นสุขนะหรือว่าอยากให้เป็นของเรา แต่พอความจริงมันแสดงตัวมาว่าไม่มีอะไรที่คงที่แปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ทุกอย่างเนี่ยมันทนได้ยาก มันมีทุกข์แฝงเร้นอยู่ในตัวแล้วก็มันไม่ใช่ของเรา ผู้คนทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าสิ่งต่างๆแปรเปลี่ยน นะไม่ใช่เพราะว่าร่างกายเราแก่ไม่ใช่เพราะว่าเราเจ็บป่วยไม่ใช่เพราะว่า ทรัพย์สมบัตินะ สูญหายไป แต่เป็นเพราะเราไปยึดติดในร่างกายนี้ต่างหากว่านะมันต้องไม่แก่มันต้องไม่ป่วยมันต้องคงที่มันต้องหนุ่มสาวอยู่เสมอมันต้องเป็นสุข ไม่เจ็บไม่ป่วย สิ่งของทั้งหลายก็ต้องคงที่นะอยู่กับเรา ไปตลอดอยู่ในบังคับบัญชาของเรา ตรงนี้ต่างหากที่เป็นเหตุแห่งทุกข์นะ ไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆแต่เป็นความยึดติดถือมั่นในใจเรา ถ้าเราน้อมใจมาพิจารณาเห็นอย่างเนี้ย นะ เราก็จะพบว่าอ๋อสาเหตุที่แท้สาเหตุความทุกข์ที่แท้มันอยู่ที่ใจเราไม่ได้อยู่ที่ สิ่งภายนอก และตรงนี้แหละนะที่จะทำให้ ใจเราเป็นอิสระนะจากความทุกข์ได้ เรียกว่าไม่ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเรา นะก็ไม่เกิดความคับแค้นใจ ในทำนองเดียวในทางตรงข้ามแม้จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นก็ไม่ได้เพลิดเพลินเป็นสุขกับมัน เพราะเราก็รู้ว่าไม่เที่ยง ตรงนี้แหละเรียกว่า มันทำให้จิตของเราเนี่ยอยู่เหนือโลกนะแม้ว่าตัวเราจะยังอยู่ในโลกอยู่ แล้วก็ขอให้เราใคร่ครวญนะ น้อมนำธรรมะ นะมา ไม่ว่าจากสิ่งที่เราได้พิจารณา รอบตัวหรือว่าจากธรรมชาติที่เราได้แลเห็น หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดอยู่เสมอนะว่าธรรมะเนี่ย กับธรรมชาติคืออันเดียวกัน ธรรมะไม่ได้แยกห่างจากธรรมชาติไปที่ไหนนะ มันคือตัว มันก็อยู่กับธรรมชาติ นี่แหละ ถ้าเราพินิจพิจารณาธรรมชาติเราก็อาจจะเห็นธรรมะได้ นะ ก็ ให้เราได้เห็นได้ตระหนักถึงความสำคัญนะของ ธรรมชาติ นะ ได้อาศัยประโยชน์จากธรรมชาติเพื่อที่จะน้อมนำธรรมะให้เกิดขึ้นนะกับจิตใจของเรา และธรรมะนั่นแหละนะที่จะยกใจของเราให้สูงนะ จนกระทั่งอยู่เหนือความทุกข์ แล้วก็ เย็นนี้ก็ขอพูดเท่านี้นะ